สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สอง ที่รักทุกคนนะครับวันนี้ครูอู๋ก็จะพาเรียนเนี่ยไปรู้จักกับประเภทของเสียงเครื่องดนตรีไทยนะครับ โดยวันนี้นะครับครูอู๋ก็จะมีครูสาวสวยนะครับชื่อว่าครูไก่เนี่ยนำความรู้มาให้กับนักเรียนครับ
ต่อไปเราจะไปดูเรื่องของเสียงดนตรีกัน ว่าการกำเนิดเสียงของเครื่องดนตรีสามารถแบ่งได้เป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ประเภทเครื่องดีด การเกิดเสียงของดนตรีประเภทเครื่องดีดจะต้องใช้นิ้วหรือวัตถุดีดสายให้เกิดเสียงก้องกังวานไพเราะน่าฟัง ตัวอย่างเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องดีดนะคะ เช่น จะเข้ พิณน้ำเต้า สอง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสี การเกิดเสียงของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสี ที่เกิดจากการเสียดสีกันของวัตถุในตัวเครื่อง เป็นเสียงดังก้องกังวาน หรือมีเสียงแหลม ตัวอย่างของเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสี เช่น ซอด้วง ซอสามสาย สาม เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี เสียงของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี เกิดจากการกระทบกันของวัตถุชนิดต่างๆ เช่น โลหะ ไม้ และหนังสัตว์เป็นต้น จนเกิดเป็นเสียงที่ดัง หนักแน่น ตัวอย่างเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตี เช่น กลับ ฉิ่ง ระนาด สี่ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่า เสียงของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่า เกิดจากการบังคับลมที่พอเหมาะให้ผ่านเครื่องเป่าในลักษณะต่างๆ จนเกิดเป็นเสียงที่ไพเราะน่าฟัง ตัวอย่างเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องเป่า เช่น ปี่ใน ขลุ่ยเพียงออ ต่อไปเป็นกิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับเครื่องดนตรีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทายเสียงเครื่องดนตรีแต่ละชนิดกันค่ะ ไปดูกันเลย เกมนี้เรียกว่าเกมทายเสียงเครื่องดนตรี เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เสียงที่ได้ยินคือเสียงเครื่องดนตรีชนิดใด ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทายเครื่องดนตรีถูกไหมคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีประเภทต่างๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ